สวัสดีครับ ผมแต้มนะครับผมวันนี้ผมมาเล่นเกม Two Point Museum ให้ดูกันนะครับ ก็เกม Two Point Museum เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเกมดูแลสร้างพัฒนาพิพิธภัณฑ์นะครับสำหรับพิพิธภัณฑ์เนี่ยมันมีไว้เพื่ออะไร มันก็มีไว้เพื่อแบบกึ่งๆการศึกษารักษาของเก่านะครับ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยก็จะมีความสนุกในแง่ที่ว่าเออดูแลให้มันแบบอาจจะเป็นเน้นพวกสายสร้างสวย สร้างทำเงิน หรือว่าจะมีภารกิจ challenge ต่างๆนะครับผมแล้วก็ด่านเนี่ยที่ผมเล่นเนี่ยจริงๆผมไม่ได้สร้างอะไรเลย มันเป็นด่านที่เตรียมมาให้อยู่แล้ว แต่ว่ามันเป็นด่านที่สวยผมเลยอยากมาแชร์ให้เพื่อนๆดู กัน
If you're confused by an exhibit, just smile and move on.
นะครับผม แล้วก็อย่างแรกเลย
You can't win them all.
ตัวเกมเนี่ยมันก็จะจริงๆมันก็เหมือนระบบพิพิธภัณฑ์จำลองนะครับ ก็จะเป็นตัวเนี่ยมีบูธขายตั๋วนะครับผมมีนี่ที่พักพนักงานนะครับผมแล้วก็เดินเข้ามา ก็จะมีการแบ่งโซนต่างๆนะครับเนี่ยนี่ก็เป็นห้องพักพนักงานจะเป็นโซนพนักงาน ซึ่งเราเนี่ยสามารถจริงๆในภารกิจเนี้ยในด่านเนี้ยจริงๆมันจะให้เราสร้างห้องแบบห้องจับโจรนะครับผมเป็นห้องเหมือนห้อง security แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน ผมจะให้พามาดูระบบของเกมเป็นยังไงก่อนนะครับเกมก็จะมีเนี่ยมีตัวสิ่งของนะครับเนี่ยคนมาถ่ายรูปแล้วก็มาบริจาคเงินนะครับ ก็มีสิ่งของโบราณต่างๆนะครับผมยุคน้ำแข็งเอ่ยนะมีห้องพักพนักงานเนี่ยก็แบ่งเป็นโซนๆที่ถือว่าทำสวยมากนะที่สวยกว่าผมทำเองเยอะผมจะทำแบบจืดๆมากนะครับเนี่ยจะมีส่วนที่เป็นต้นไม้ก็มีต้นไม้พันธุ์แปลกๆนะครับผมคำว่าพิพิธภัณฑ์เนี่ยจริงๆมันแทบจะไม่มีขีดจำกัดเลย แต่ว่ามันควรจะมีธีมของมันอยู่เนี่ยเราก็จะมีโจรในในในเกมเราก็จะมีโจรว้า
Priceless exhibits are not for sale,
เนี่ยโจรจะมาทำอะไรเนี่ย
but I am willing to hear a number.
ว้ามันดูนะฉันไปไงเนี่ยตำรวจอยู่ไหน
Wow me.
ก็จะมีคุณตำรวจ security guard ไหนดูสิถ้าเอ้ยเอ้ยจับดิใจมันมาดูดอะไรไป security guard บุ๋ย
Attention. Thieves have been prevented from escaping. Phew.
ทำอะไรเนี่ยแค่นี้มันเป็นตุ่นก็คือในเกมมันน่าจะเป็นลักษณะประมาณนี้แหละ มันก็จะบริหารก็จะมีเรื่องเงิน จริงๆจะมีบางบางส่วนที่ต้องไปเขาเรียกว่าอะไรอะไปออกผจญภัยหาของนะครับผม แต่ก็นั่นแหละ นี่จะเป็นด่านหนึ่งในตัวอย่างเราไปเล่นกันได้นะครับ เกมนี้สนุกดีเราเจอกัน